สวัสดีค่ะครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้มาแล้วนะคะตอนนี้เราอยู่นอกสถานที่นะคะครูนะต้องรีบมาไลฟ์ให้เราก่อนนะกับ ยี่สิบเอ็ด วันโปรแกรมจิตทะลุความรวยนะคะเลเวลสองสำหรับใครที่นะคะอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่ว่าคุณจะโดนยถากรรมเวรกรรมนะคะซวยซ้ำซวยซ้อนชีวิตที่ไม่ประสบความสำเร็จเลยนะคะคุณโคตรโชคดีที่ได้เจอครูสิตาค่ะผู้หญิงคนนี้ดูหน้าไว้เลยนะคะจากคนติดลบสิบล้านเหลือเงินติดตัวยี่สิบบาทค่ะจากเคยเป็นอดีตแม่ค้าขายของขายเครื่องสำอางขายรองเท้าขายกระเป๋าขายทุกอย่างอยู่ที่โลตัสศรีนครินทร์ค่ะโลตัสศรีนครินทร์ปากน้ำมาสอบถามได้เลยนะคะเป็นอดีตคนนะคะที่ล้มลุกคลุกคลานกับชีวิตมามากเลยนะคะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตด้วยการรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะแล้วครูได้ทำคลิปฟรีนะคะมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันเลเวลหนึ่งนะคะเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนนะคะจับรายได้หลักล้านกันมากมายนะคะเป็นพันๆคนนะคะที่มีรายได้หลักล้านนะคะฟรีๆจากคลิปฟรีค่ะครูเองทำอะไรครูถึงรวยคะครูเองทำธุรกิจค่ะ Stone Magic World ค่ะแล้วครูนะคะใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดในการเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนให้ได้ทำอาชีพดีๆมีชีวิตที่ดีขึ้นหนูฟังครูคลิปครูหนูไม่จำเป็นที่จะต้องนะคะมาทำกับครูค่ะหนูเอาความรู้ของครูไปสร้างความรวยนะคะตามวิชาชีพของหนูได้เลยสักครู่เดียวเดี๋ยวเดี๋ยวครูขอทักทายของครูดื่มน้ำแป๊บหนึ่ง วันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วจ้า อ่าสวัสดีครูปาปริสาสวัสดีคุณมัลลิกานะคะคุณเจี๊ยบนะคะคุณน้อยสวยคุณชนทิชานะคะ คุณนิรานะคะแม่ช้อยค่ะคุณจินตนาคุณสิริวัลคุณสาวิตรีคุณ ลุจิราการใช่ไหมคุณจิราพรคุณสิริวัลนะคะคุณโรสรีใช่ไหมอืม คุณลอยน่ารักครูซะค่ะ คุณสุวัยบะใช่ไหมอืม คุณวิเวียนนะคะเจมินคุณนิวนาชานะคะเจ ลูกแป้งนะคะโค้ชจอยสวัสดีทุกคนเลยคุณกมลวันด้วยนะคะเออนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะนุกนิกมาแล้วค่ะยินดีต้อนรับค่ะวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วโอ้โหทำไมพวกเรามาเร็วขนาดนี้นะคะพี่ติ๊กสวัสดีค่ะพี่ติ๊กเดอะบอยโมเดลนะคะสวัสดีมาดามกิฟซี่โลกสวัสดีคุณฝนคุณ อัชราพรนะคะคุณดานิวคุณจันทิยากรคุณอุไรค่ะคุณรู้สึกอย่างไรคะกับการเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างมหัศจรรย์พันลึกขนาดนี้ผู้หญิงที่ไม่มีแต้มต่อทางสังคมผู้หญิงที่ไม่ได้มีสามีรวยผู้หญิงที่ไม่ได้มีความพร้อมใดๆเลยครับผมนะครับในการที่ออกมาไลฟ์สดอะไรก็แล้วแต่เป็นธรรมชาติสุดขีดแล้วก็ครูสิตานี่แหละนะคะอืมไม่ต้องปรุงแต่งอะไรมากมายนะคะกฎจักรวาลคือกฎธรรมชาติที่ปกครองโลกใบนี้อยู่แล้วเหมือนกฎแรงดึงดูดเหมือนกฎแรงโน้มถ่วงเหมือนกฎ เอ่อ ฟิสิกส์ชนิดหนึ่งเป็นฟิสิกส์ควอนตัมที่เราสามารถพิสูจน์ได้ค่ะอะไรก็ตามที่เรารู้สึกนึกคิดอยู่ซ้ำๆเสมอๆเราก็มักจะดึงดูดมันเข้ามาค่ะไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์นะคะรถหายไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่แฟนเจ้าชู้นะคะเพราะเรามีความย้ำคิดย้ำทำและรู้สึกนึกถึงมันตลอดเวลา ไม่ว่าการที่คุณจะมีชีวิตที่สุขสบายอยู่ตอนนี้ คุณเองก็เป็นคนที่คิดว่าชีวิตมันง่ายแล้วก็สบายอยู่แล้วค่ะ มันเป็นการเกิดจินตนาการซ้ำๆในหัวคุณค่ะ กฎวิทยาศาสตร์นี้คนระดับโลกรู้หมดค่ะอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ค่ะ พูดคำหนึ่งว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ นั่นหมายความว่าเนี่ยกฎวิทยาศาสตร์ในหัวค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีจินตนาการแล้วเสร็จสมอารมณ์หมายค่ะ เราจะสำเร็จเกินนะคะ เกิน เกินกว่าการลงมือทำหนักๆครูพูดแบบนี้ก่อนนะคะไม่มีเครื่องบินนะคะ เครื่องบินไม่มีหรอกค่ะถ้าเราไม่ไม่ไม่ผ่านการจินตนาการในหัวเรามาก่อนนะคะมนุษย์บินไม่ได้นะคะ แต่วันนี้มนุษย์บินได้แล้วนะคะ อุโมงค์ใต้ทะเลไม่ได้เกิดมาเพราะเราทำมันก่อนค่ะ แต่เราคิดและจินตนาการถึงมันก่อนมันจึงเกิดขึ้นค่ะครูสิตาเองจากคนติดลบสิบล้านค่ะ ไม่มีแต้มต่อทางสังคมเลยนะคะ ได้ทำมหากาพย์ยี่สิบเอ็ด วันเลเวลหนึ่งค่ะ เมื่อครูได้เงินล้านจากการที่ครูติดลบสิบล้านเหลือเงินติดตัวแค่ยี่สิบบาทครูสร้างแบรนด์โดยที่ครูไม่ได้ใช้เงินลงทุนเลยค่ะครูนะคะ กู้หนี้ยืมสินมาลงทุนนะคะ ไปซื้อเครื่องสำอางมาก่อนแล้วประมูลเครื่องสำอางค่ะ ปรากฏว่าวันแรกได้กำไรหลักหมื่นเลย หลังจากนั้นนะคะไม่ ไม่น่าจะเกิน เจ็ดถึงสิบห้า วันครูจำไม่ได้แล้วนะคะครูนั่งสมาธิค่ะ แล้วก็เห็นน้ำหอมกับหินครูไปซื้อขวดเปล่าที่โลตัสศรีนครินทร์ค่ะ เอามาโพสต์ค่ะ แล้วปรากฏว่านะคะครูใช้การโพสต์เทคนิคด้วยการตลาดเหนือมนุษย์สไตล์ลิขสิทธิ์ของ Store Magic World ค่ะครูใช้ กฎจักรวาลกับการตลาดเหนือมนุษย์นะคะผสมผสานกันแล้วครูโพสต์ค่ะ ปรากฏว่า อืมครูโพสต์ไม่ถึง ไม่กี่ชั่วโมงอะค่ะ มีคนมาร่วมลงทุนกับครูโดยที่ครูไม่ได้ไม่ได้ใช้เงินลงทุนของตัวเองเลย สุดยอดไหมคะ นี่คือการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่มหัศจรรย์ใจมากค่ะ ทุกคนประสบความสำเร็จอย่างง่ายอย่างสบายค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วสำหรับใครที่มาดูเลเวลสองหนูสามารถขอคลิปฟรีนะคะมากับเลเวลหนึ่งได้เลยนะคะ ถ้าหนูวันนี้หนูมียถากรรมเวรกรรมนะคะเคราะห์กรรมวิบากกรรม กรรมต่างๆนานาทุกอย่างเลยหนูหมดเคราะห์กรรมแน่นอนเมื่อหนูเจอครูค่ะ เพราะผู้หญิงคนนี้เป็นคนธรรมดาที่ไม่มีแต้มต่อทางสังคมและเปลี่ยนชีวิตด้วยการเจอทางลัดนี้ ทางลัดนี้เป็นทางลัดที่คนระดับโลกรู้ อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าจริงหรือไม่สามารถไป search นะคะภาพยนตร์ The Secret ค่ะ เป็นกฎระดับโลกค่ะ ไม่มีอำนาจ ใดๆ สามารถต้านทานพลังอำนาจของตัวเราเองได้ค่ะ ไม่มีพลังอำนาจใดๆ สามารถต้านทานพลังอำนาจของตัวเราเองได้ค่ะ คนระดับโลกรู้หมดเลย ที ฮาร์ฟเอเคอร์ โทนี่ โรบิน อับราฮัม ฮิกส์นะคะ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ สองพี่น้องตระกูลไลท์คนระดับโลกรู้หมดค่ะ แต่คนบนโลกนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ล่วงรู้ความลับนี้แล้วประสบความสำเร็จค่ะ คุณสิตาเป็นคนหนึ่งที่เป็นตำนานที่ยังไม่ตายค่ะ ประสบความสำเร็จรวดเร็วค่ะ เดือนแรกประสบความสำเร็จร้อยล้านเท่าเลย จากคนติดลบสิบล้านขึ้นมามีเงินล้านตั้งแต่เดือนแรกค่ะ ประสบความสำเร็จร้อยล้านเท่าตั้งแต่เดือนแรกค่ะ สามเดือนปลดหนี้สิบล้าน ห้าเดือนซื้อบ้านเงินสด ครูมาพูดเพราะจะชวนเราทำธุรกิจไม่ใช่ ครูมาพูดเพราะครูอยากจะบอกว่าถ้าอีผู้หญิงคนนี้มันรอดทุกคนรอดหมดค่ะ ถ้าเจอครูสิตาเพราะคุณโชคดีมากๆเลย ครูเป็นคนสอนไทยเป็นไทยนะ สอนคนต่างชาติฟังยังไงก็เข้าใจอยู่ดี เพราะครูเป็นคนสอนปุ๊บ สอนเป็นธรรมชาติไม่ต้องเป็นศัพท์สูงค่ะ สอนปุ๊บเข้าจิตใต้สำนึกแล้วเปลี่ยนแปลงชีวิตทันที หลายคนดูคลิปครูวันแรกเสกรายได้หลักล้านบางคนเสกกำไรหลักล้านบางคนปลดหนี้สามเดือนสิบล้านบางคนซื้อบ้านเงินสดรถเงินสดค่ะมีชีวิตที่ดีขึ้นบางคนกลายเป็นเจ้าของธุรกิจระดับใหญ่ค่ะบางคนเป็นคนธรรมดาเป็นกระเป๋ารถเมล์ขึ้นมาเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวค่ะจากการดูคลิปครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้เรามีสิทธิ์ไม่เชื่อครูไม่ได้มาพูดให้เราเชื่อค่ะครูแค่มาบอกว่าครูรอดอย่างไรครูมาสอนทางลัดค่ะครูไม่ได้หวังว่าเราต้องมารักครูศรัทธาครูค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่ครูรู้อยู่ในหัวใจครูค่ะคือครูรู้ว่าครูกำลังสร้างคุณค่าให้กับโลกใบนี้ด้วยการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตผู้คนให้มีชีวิตที่ดีขึ้นตลอดกาลผ่านการเรียนรู้กับครูฟรีหน้าเพจค่ะนะคะเรียนฟรีกับครูไม่ได้ผลอย่าลงคอร์สแคมป์สัมมนานะคะและวันที่ สิบเอ็ด นี้เป็น day สุดท้ายนะของมหากาพย์ยี่สิบเอ็ด วันเลเวลหนึ่งเราจะทำยี่สิบเอ็ด วันทุกยี่สิบเอ็ด วัน ทุกครั้งที่บรรจบมหากาพย์ยี่สิบเอ็ด วันแล้วหนูต้องกลับมาโปรแกรมตัวเองยี่สิบเอ็ด วันในการบวกขาดเสมอค่ะบวกขาดทางด้านอะไรบ้างบวกขาดทางด้านอารมณ์บวกขาดทางด้านความคิดบวกขาดแม้สิ่งที่เจอมันจะทำให้เรารู้สึกบั่นทอนต้องบวกขาดทุกด้านถ้าคุณสติแตกคุณต้องเริ่ม day หนึ่งใหม่ค่ะ day หนึ่งในการ control ตัวเองให้มีความสุข day หนึ่งในการ control ให้ตัวเองปิติสุข day หนึ่งในการ control ให้ตัวเองมีชีวิตที่รู้เลยว่ามันจะเกิดอะไรดีๆขึ้นมา คุณต้องทำยี่สิบเอ็ดวันทุกยี่สิบเอ็ดวันทำไมต้องทำยี่สิบเอ็ดวันทำไมต้องคุมตัวเองเกินยี่สิบเอ็ดวัน ก็สิ่งที่คุณเป็นอยู่ทุกวันนี้บวกลบคูณหารอารมณ์ที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้คุณก็ทำมันเกินยี่สิบเอ็ดวันมาไม่รู้กี่รอบแล้วค่ะแล้วชีวิตคุณก็บวกบวกลงลงขึ้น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 ลงลงจริงไม่จริงถ้าครูสิตาบอกว่าเราจะบวกขาดกับครู ยี่สิบเอ็ดวันทุกยี่สิบเอ็ดวันแล้วเราจะเปลี่ยนชีวิตตลอดกาลเราเอาไหมคะ ถ้าการที่เราตั้งใจเรียนกับครูฟรีหน้าเพจทุกคลิปแล้วเราจะเปลี่ยนชีวิตแบบไม่เหลือเงาเดิมเราจะเอาไหมคะ เปลี่ยนชีวิตในทางที่ดีขึ้นขึ้นด้วยคลิปฟรีก็เปลี่ยนชีวิตค่ะแต่ถ้าลงคอร์สก็เปลี่ยนชีวิตมากกว่านะคะแต่ถ้าเรียนฟรีไม่ได้ผลก็กรุณาอย่าลงคอร์สแคมป์สัมมนา นี่คือเลเวลสุดท้ายค่ะครูสิตาได้ถ่ายทอดนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่ครูได้ล่วงรู้ความลับระดับโลกค่ะครูได้ซื้อหนังสือครูได้ค้นคว้าหนังสือลอนด้าเบิร์นคุณไปซื้อนะคะเป็นหนังสือขายดีกับพอๆกับแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ The Secret ทุกซีรีส์ของลอนด้าเบิร์นค่ะจะตีแผ่เกี่ยวกับ Law of Universe Law of Attraction ค่ะนั่นคือกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเป็นกฎระดับโลกที่คนระดับโลกรู้ค่ะหลายคนเจ็บป่วยดูคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันหายป่วยค่ะหลายคนนะคะ เป็นโรคที่รักษาไม่หายตั้งแต่เด็กค่ะมาดูมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันเรียนรู้กับครูสิตาหายป่วยค่ะไม่แปลกใจเลยมันเป็นกฎวิทยาศาสตร์ค่ะลอนด้าเบิร์นค่ะมีลูกศิษย์ทั่วโลกเลยค่ะลูกศิษย์หลายคนค่ะหายจากการเป็นโรคร้ายค่ะมันไม่ใช่แค่ครูสิตาทำได้คนเดียวค่ะแต่ทุกคนบนโลกนี้มีสิทธิ์ทำได้ค่ะคนกินเท่านั้นถึงจะอิ่มค่ะคนทำเท่านั้นถึงจะได้ค่ะหลายคนนั่งสงสัยดูคลิปยี่สิบเอ็ดวันเดี๋ยวก็บวกเดี๋ยวก็ลบคำถามคือหนูจะเปลี่ยนชีวิตไหมคะคำตอบคือไม่เปลี่ยนแน่นอนค่ะ เออไม่เปลี่ยนแน่นอนค่ะคำถามคือหนูบวกบวกลบลบได้ไหมคะครูแล้วหนูต้องเริ่มใหม่ไหมคะเริ่มใหม่ค่ะ ยี่สิบเอ็ดวัน ทุกยี่สิบเอ็ดวันค่ะสร้างอารมณ์ความรู้สึกตัวเองให้บวกขาดยี่สิบเอ็ดวันตลอดยี่สิบเอ็ดวันถ้าหนูไม่ทำหนูก็ไม่ได้ ไม่มีใครช่วยชีวิตหนูได้นอกจากตัวหนูเองค่ะ อัตหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ถ้าวันนี้หนูเองไม่ยอมลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตตัวเอง ถ้าหนูเองคิดว่าชีวิตหนู ตอนนี้อยู่ดีมีสุข ครอบครัวสบายเราตายได้เลย โดยที่ครอบครัวเราก็โอเคนะ หนูไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเลยลูก อยู่ที่เดิมต่อไป ในวันที่ครูสิตาเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะ ครูติดลบสิบล้านจนเกือบจะฆ่าตัวตายทั้งครอบครัว เพราะหาทางออกไม่เจอ เพราะไม่มีใครบอกว่ากูจะรอดทางไหนแล้ว ยืมเงินคนอื่นมาลงทุนเจ๊งแล้วเจ๊งอีก เจ๊งแล้วเจ๊งอีกค่ะ จนเมื่อครูได้ล่วงรู้ความลับนี้ค่ะ ครูได้เปลี่ยนชีวิตค่ะ แล้วอนุญาตตัวเองให้บวกขาดอยู่ในดินแดนบวกขาดเพื่อเปลี่ยนชีวิตตัวเองก่อนคนอื่นค่ะ ครูนำพาตัวเองขึ้นสู่พลังงานบวกค่ะ ปกติเป็นคนหงุดหงิดหัวเสียพลังลบ ครูจะไม่พูดซ้ำนะคะ ไปย้อนดูเองครูสิตาเป็นคนแบบไหนนะคะ พร้อมจะมีเรื่องกับคนตลอดเวลานะคะ ถ้าตบกับครูเลือดไม่ออกอย่าเรียกครูสิตานะคะ อย่าเรียกอีตานะคะ เมื่อก่อน ร้อนเลือดร้อนเป็นที่สุดนะคะ ไม่กลัวความตายนะคะ คุณเข้าใจคนแบบเหลือเดนไหมเออ คือคนเดนตายอ่ะ เข้าใจปะไม่กลัวความตายนะคะ สู้ไม่ถอยกัดไม่ปล่อยเถื่อนที่สุด บ้าที่สุดคือดิฉันเองเมื่อก่อน แล้วเป็นยังไงคะ ติดลบสิบล้านค่ะ ชีวิตไม่ดีค่ะ ตกต่ำจนถึงขนาดจะฆ่าตัวตายแล้วค่ะ โชคดีสุดๆเลยได้เจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด ลุกขึ้นมาพึ่งตัวเอง ก่อนหน้านี้พึ่งคนอื่นมาตลอด ไม่รอดเว้ย เชื่อคนอื่นมาตลอด ไม่รอดเว้ย คนนั้นนินทา คนนี้นินทาพาเราไปด้วย กูนินทากับเขาด้วย บรรลัยบัดซบ ตกอเวจีทางผลลัพธ์ทั้งหมดเลย พอรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด เฮ้ย เขาบอกให้เราประคองจิตประคองใจประคองอารมณ์ เรารู้เทคนิค เรารู้ทางลัด เรารู้รหัสลับของกฎจักรวาลว่าต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ รู้อย่างเดียวว่าต้องอยู่ในคลื่นของพลังงานที่ดึงดูดได้ คลื่นอะไรบ้างคะครู ปิติสุขขอบคุณ บอกรักกตัญญูรู้คุณ และที่สำคัญค่ะ ระริกระรีค่ะครูเริ่มที่จะแรดในอารมณ์ครูค่ะ ครูไม่ได้ไปแรดต่อหน้าผัวคนอื่น ครูไม่ได้แรดต่อหน้าพ่อแม่ครู แต่ครูแรดในอารมณ์ของครูค่ะ เบิกบานในอารมณ์ของครูค่ะ ไม่ว่านะคะ แม่ครูจะด่าแบบไหนครูก็ยิ้มอยู่ในใจ สิ่งดีๆกำลังจะมา แฟนครูจะกวนบาทาขนาดไหนครูก็รู้สึกว่า <laughs> ของขวัญชิ้นใหญ่รออยู่ คนกินเท่านั้นถึงจะอิ่ม คนทำเท่านั้นถึงจะได้ ครูไม่ได้กราบขอร้องทุกคนให้เปลี่ยนแปลงชีวิตเพราะครูเลย ครูลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองคนเดียวค่ะ เปลี่ยนทั้งโคตรค่ะ หนูมีสิทธิ์ไม่เชื่อถ้าหนูไม่ได้ลงมือทำ และหนูมีสิทธิ์ไม่ได้ผลเลยค่ะ ถ้าหนูไม่เชื่อสิ่งที่ครูสอน เพราะสิ่งที่ครูสอนหนึ่งครูสอนฟรี สองค่ะ การที่ครูออกมาบอกผลลัพธ์ครูเพียงเพราะครูอยากจะบอกว่าครูรอดแล้ว เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ สิ่งที่สามที่ครูอยากจะบอกคือ การที่ครูออกมาทำคลิปฟรีเพื่อครูต้องการช่วยเหลือผู้คนให้มีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ ใครได้ฟังก็โคตรโชคดี เพราะคนบนโลกนี้มันจนมากกว่ารวย เลยออกมาบอกเพราะดิฉันคือต้นแบบของคนจนที่ขึ้นมารวยได้ ครูรวยเพราะทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ ครูรวยเพราะค้าขายบนโลกออนไลน์ค่ะ หนูสามารถรวยบนโลกออนไลน์ได้ไหมคะ ได้ค่ะ เชิญเอาที่เบิกบาน เอาที่สบายใจ หนูอยากจะรวยแบบไหน เอาที่หนูเบิกบานค่ะ ไม่ต้องมาทำกับครู หนูไม่ได้ทำเลยค่ะครูขาทำบ้างไม่ทำบ้าง หนูจะได้ผลไหมคะ ไม่ได้ผลค่ะ หนูบวกบวกบวกมา ยี่สิบ วันแล้ววันนี้หนูตะบะแตก หนูเผลอหงุดหงิดหัวเสียเกินหนึ่งนาทีเกินสิบเจ็ดวินาทีจะเป็นไรไหมคะ ยกเลิกทั้งหมดค่ะ เหมือนคุณกำลังจะเซ็นเอกสารซื้อบ้านแล้วอะ วินาทีสุดท้ายคุณบอกไม่เซ็นดีกว่า คุณได้บ้านไหมล่ะ ลงมือทำแบบไหนหนูจะเห็นผล ดูปากครูนะคะ สุดชีวิตสุดฤทธิ์สุดเดชค่ะนั่นคือสิ่งที่ครูเปลี่ยนชีวิตเอ้าในเมื่อเวลาคนเราแม่งมีเท่ากันคุณรีบรวยไหมล่ะ คุณรีบมีชีวิตที่ดีปะล่ะ คุณรีบเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณปะล่ะคุณอยากให้ครอบครัวคุณสบายเร็วหรืออยากให้ครอบครัวคุณสบายช้า ในสิ่งที่ครูสิตาเป็นค่ะคุณไม่ต้องรอให้ถึงวันสุดท้ายของชีวิตที่จะฆ่าตัวตายทั้งครอบครัวค่ะครูคือตัวอย่างของคนที่จะฆ่าตัวตายเพราะมันมองไม่เห็นทางออก แม้เห็นแสงสว่างเพียงแค่ปลายอุโมงค์ค่ะเล็กๆเท่ารูเข็มครูจะวิ่งแม่งสุดชีวิตเพราะนั่นคือทางรอดของชีวิตเราเพราะนั่นคือทางรอดของครอบครัวเรา ไม่รู้หรอกว่ามันใช่ทางออกหรือเปล่าแต่อย่างน้อยกูเห็นแสงแล้วกูไปก่อน กูจะไม่ไปคนเดียวข้างหลังครูมันแบกไปด้วยครอบครัวตระกูลครูค่ะ นั่นคือสิ่งที่ครูวิ่งค่ะครูไม่ได้วิ่งบนพลังของตัวเองคนเดียวค่ะแต่ครูวิ่งบนพลังของครอบครัวครูของโคตรของครูค่ะ ถ้ากูรอดครั้งนี้ถ้าการเปลี่ยนแปลงของกูครั้งนี้จะเปลี่ยนแปลงชีวิตครอบครัวและโคตรของกูกูจะทำค่ะในเมื่อตลอดชีวิตตั้งแต่เล็กจนโตกูก็ทำเพื่อครอบครัวไม่ใช่หรอถ้านี่คือกฎระดับโลกถ้านี่คือของจริงกูจะเล่นแม่งสุดฤทธิ์สุดเดชเลยนั่นคือการเปลี่ยนแปลงชีวิตครูสิตาค่ะครูเล่นมันสุดพลังครูใส่มันแบบไม่ยั้งครูใส่มันแบบเต็มพิกัดมีร้อยให้ล้านมีล้านให้แปดล้านมีแปดล้านให้ร้อยล้านมีร้อยล้านให้แสนล้าน ทำสุดชีวิตค่ะตลอดระยะเวลาแปดเดือนค่ะห้าเดือนแรกก่อนห้าเดือนแรกแทบจะนอนไม่หลับ คุณขาต้องข่มตานอนค่ะเที่ยงคืนตื่นตีห้าคือตื่นเต้นกับการเปลี่ยนแปลงชีวิตกระสับกระส่ายคือกระเสือกกระสนกระดิ้นกระลนกระแบบกระกระดิ้นกระลนในด้านดีแล้วลูกนะเออสนุกสนานเบิกบานตะไทยมากคือแบบรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมชีวิตมันง่ายอย่างนี้มันเปลี่ยนแปลงชีวิตขนาดนี้ว่าโอ้โหฮอตว่ะเฮ้ยสุดยอดเลยกูยิ้มขนาดนี้กูยังได้ขนาดนี้แล้วกูหัวเราะกูจะขนาดไหนบ้าสุดขีดเลย รีบหลับแล้วรีบตื่นเพราะว่าอยากจะสร้างชีวิตมันสนุกกับการเสกสร้างเนรมิตชีวิตตัวเองชีวิตเปลี่ยนราวกับปาฏิหาริย์ห้าเดือนได้บ้านเงินสด เอาเงินสดๆไปใช้เจ้าหนี้ฟาดหน้าเจ้าหนี้ไปทีนึงไม่ใช่ในความคิดเรา คือนะจ๊ะจบหนี้กัน ปิดทุกแบ็คลิสต์ ห้าเดือนซื้อบ้านเงินสดปึ้ง เดือนที่หก ทุกครั้งที่ก่อนจะลืมตาฝัน ฝันว่าอยู่บ้านหลังนั้นแหละบ้านหลังที่อยู่ปัจจุบัน ลืมตาขึ้นมามันก็อยู่อยู่แหละแต่ตบหน้าตัวเองเฮ้ย กูมีบ้านแล้ว ไม่ใช่ฝัน เรื่องจริงเรื่องจริง คุณเข้าใจคนเปลี่ยนชีวิตเร็วป่ะคุณเข้าใจคนที่แม่งเปลี่ยนชีวิตแบบ miracle of life ป่ะ คือแม่งมันคือมหัศจรรย์ของชีวิตคุณมีสิทธิ์ไม่เชื่อนะแล้วแต่คุณเลยครูกูนี่แหละคือมหัศจรรย์ของชีวิตกูขอบคุณตัวเองนะที่มึงวิ่งสุดชีวิตอีตากูบอกตัวเองวันนั้นขอบคุณมึงนะของจริงจริงๆขอบคุณนะจักรวาลที่รักและสนับสนุนฉันอย่างเป็นทางการห้าเดือนกูได้บ้านแล้วสะใจหกเดือนกูซื้อบ้านหลังที่สองค่ะ สะใจ และหกเดือนเช่นเดียวกันครูซื้อเบนซ์ค่ะมือสอง ครูพูดไม่อายเลยค่ะแล้วทำไมครูชอบรถมือสองผิดเหรอซื้อเงินสดจบเนาะ สะใจว่ะเฮ้ยกูติดลบกูมา แม่งอภินิหารแล้วกูตายได้แล้ววันนั้นคิดอย่างนี้ค่ะ กูตายได้แล้วถ้าเกิดกูตายตอนนี้กูตายตาหลับแล้วลูกกู มีสุสานแล้วกูมีสุสานนอนตายแล้วลูกกูมีบ้านอยู่แล้วทั้งคู่กูมีลูกสองคนซื้อบ้านสองหลังลูกกูคนละหลังกูได้แล้วพ่อแม่กูมีสุสานเรือนตายแล้วไม่ต้องตายคาห้องเช่า ทำสุดชีวิต เฮ้ยหกเดือนกูได้ขนาดนี้แล้วถ้ากู speed ความสุขกูล่ะถ้ากูเบิกบานล่ะแล้วถ้ากูโคตรละลิกละลีล่ะชีวิตแม่งเปลี่ยนเร็วมากเลย แปดเดือนธุรกิจกูขยายไป สามสิบสี่สิบ ประเทศค่ะนำโดยคนไทยคนต่างชาติคนม้ง คนกัมพูชาค่ะเข้ามาร่วมงานกับครูค่ะโดยที่ครูจบแค่ม หกพูดภาษาอังกฤษก็ไม่เป็น ได้แต่ cat dog bin cat dog bin <laughs> คำศัพท์ง่ายๆไม่เกี่ยวนี่ ครูไม่เคยมีใครสนับสนุนครูครูไม่เคยมีครูบาอาจารย์หรือคนมีชื่อเสียงดังพาครูไปไลฟ์สดด้วยไม่เคยค่ะครูสิตาเกิดจากการไลฟ์สดด้วยหัวใจอันตื่นรู้ของตัวเองสอนฟรีกูคือตำนานที่ยังไม่ตายใครบอกบอกแม่งตัวเอง ใครชมเชียร์ครูไหมไม่มีอ่ะครูชมเชียร์ตัวเองล้วนๆสร้างผลลัพธ์ค่ะให้ประจักษ์กับสายตาปั๊บปั๊บปั๊บครูจะนำสินค้าไทยไปไกลระดับโลกปึ้ง ครูไม่ได้เป็นครูทฤษฎีที่เรียนทฤษฎีมาสอนคุณค่ะแต่ครูเป็นครูภาคปฏิบัติค่ะที่มีผลลัพธ์จริงจากการสร้างแบรนด์ตัวเองแล้วรวยจริงขึ้นมาสอนคนค่ะ ครูจึงแตกต่างจากครูทั่วๆไปที่เขาเกิดมาเพื่อเป็นครูค่ะ ครูไม่รู้ว่าคนที่เรียนเป็นครูสามารถประสบความสำเร็จได้ขนาดไหนแต่สำหรับครูครูเป็นครูภาคปฏิบัติค่ะครูคือตำนานที่ยังไม่ตายค่ะ และถ้าครูตายชื่อครูก็ยังอยู่เพราะคลิปครูทำฟรีไว้เยอะมาก สะใจกับตัวเองค่ะออกมาวันละสามรอบสี่รอบห้ารอบแปดรอบ หน้าเพจครูสิตาออกวันละรอบ แต่หน้าพัชสิตาหน้าสโตนแมจิกเวิลด์ออกกันให้จงขึ้นในกลุ่มในไลน์ในเฟซไปให้มั่วหมดทำไมเบิกบานในดวงจิต ยิ่งทิ้งไว้ให้คนรุ่นหลังมันยิ่งรวยมันยิ่งรอดมันเจอกูมันรอดถ่ายวิชาออกให้หมดไม่เคยห่วงเลยลูกศิษย์จะเอาคอร์สแคมป์สัมมนาไปสอนตามสบายลูกมึงเอาไปสอนมึงเผยแพร่อย่างเดียวทำไมคะของกูเยอะ วิชาเราเยอะทำไมเรียนเยอะอ่านหนังสือคอร์สแคมป์สัมมนามาสี่ร้อยห้าร้อยเล่มแล้ว เข้าคอร์สแคมป์มาเป็นเป็นร้อยเป็นร้อยครั้ง ไม่สำเร็จเพราะไม่ control อารมณ์ไม่ control จิตตัวเองบวกไม่ขาดลบลบบวกบวกอยู่เงี้ยมึงก็เลยจนจนลบลบบวกบวกขาดทุนอยู่เงี้ยพอบวกขาดรอดทุกอย่างเลยเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่นะรอดแล้ว ยี่สิบเอ็ดวันคนกินเท่านั้นถึงอิ่มคนทำเท่านั้นถึงได้ถ้าคุณไม่กินคุณก็หิวต่อไป คุณไม่ทำคุณก็อดต่อไปแล้วแต่เอาที่เบิกบานโอเคป่ะนี่คือของจริงค่ะคุณมีสิทธิ์ไม่เชื่อคุณสามารถ search เลยค่ะ Facebook พัชสิตาศักดิ์สิริธนากุลว่างๆมาโลตัสศรีนครินทร์ปากน้ำไปถามเขาหน่อยรู้จักเจ๊ตาไหมเจ๊ตาโลตัส ไปถามร้านในคลิปที่ครูเคยเขียนไว้อะค่ะเออล่างๆลงไปดูค่ะ ก็แล้วแต่คุณค่ะคุณจะทำให้ครอบครัวคุณอิ่มหนำสำราญเร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับคุณถ้าคุณนะคะอยากจะเปลี่ยนชีวิตแต่คุณไปมัวสั่งลูกสั่งผัวไม่มีทางเปลี่ยนค่ะครูไม่เคยสั่งใครครูสั่งตัวเองคนเดียวสั่งจิตมึงลุกขึ้นมาอีตาลุกขอบคุณค่ะทุกสรรพสิ่งขอบคุณค่ะ ฟ้าประทานให้กูแล้วขอบคุณค่ะสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับฉันขอบคุณค่ะยอดเงินจำนวนมหาศาลที่จะขึ้นกับฉันขอบคุณสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตฉันขอบคุณทีมงานจากทั่วโลกขอบคุณชีวิตใหม่ที่ยังไม่ต้องตาย สะใจตัวเอง <laughs> เจอผลลัพธ์อะไรกูสะใจแม่งอย่างเดียว ครูไม่ใช่ขอเชื่อรับค่ะแต่ครูให้เชื่อ ทำรับ ให้เชื่อทำรับค่ะ ครูให้ก่อนค่ะครูออกมาให้ผู้คนจำนวนมหาศาลค่ะครูรู้ว่ายิ่งครูช่วยคนมากเท่าไหร่มันคือกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดให้ก่อนจึงได้ ไม่ใช่เอา ขอก่อนถึงให้ไม่ได้ค่ะให้ก่อนจึงได้ ครูไม่รู้คนอื่นสอนยังไงแต่ครูสิตาสอนแบบเนี้ย ให้ก่อนจึงได้ ให้อะไรได้บ้างหนูไม่มีเงินไม่จำเป็นต้องให้เงินให้ความสุขคุณโพสต์คำโพสต์ดีๆคุณทำให้คนมีความสุขค่ะ คุณแชร์ไลฟ์ดีๆคุณทำให้คนมีความสุขค่ะไม่ได้แชร์ตายยี่สิบสามศพคนอ่านอนาจใจคุณก็ทุกข์ใจคนอ่านก็ทุกข์ใจเนี่ยคุณทำบาปบริสุทธิ์ ให้มีตั้งหลายอย่างให้รอยยิ้มเขาไม่ยิ้มให้คุณไม่เห็นเป็นไรเลย คุณยิ้มให้เขาเขาไม่ยิ้มให้คุณไม่ใช่ฟันคุณร่วงนี่ การที่คุณจะทำคลิปดีๆให้กับผู้คนคุณทำคลิปแล้วไม่ใช่วิชาคุณจะหมดนี่ขี้หวงไหมเปล่า ให้เชื่อทำรับ ให้ ให้ก่อน และเชื่อใจว่าเราเปลี่ยนแปลงชีวิตแน่นอนและลงมือทำแบบคนที่เปลี่ยนชีวิตเรียบร้อยแล้วทั้งๆที่มันยังไม่เปลี่ยน และเมื่อคุณทำด้วยหัวใจแห่งการปิติสุขเดี๋ยวคุณได้รับมันเองครูไม่เคยสงสัยว่ามันจะมาเมื่อไหร่วะเมื่อไหร่ครูจะมีบ้านครูไม่เคยสงสัยค่ะครูทำทุกอย่างของครูครบกระบวนการค่ะ ครูไม่เคยหยุดเลยที่จะสอนผู้คนค่ะแม้เมื่อกี้ครูไปแบงค์ครูยังสอนเขาเลยสอนวิธีคิดเลยครูเจอใครครูคุยหมดอ่ะ ครูไม่เสียดายเลยค่าตัวครูแพงจริงค่ะแต่ครูให้ค่ะ ทำไมคะอย่างน้อยก่อนกูตายไปถ้าวันนี้กูต้องออกไปแล้วกูตายเลยกูยังได้ช่วยคนจบ ง่ายๆแค่นี้ไม่ต้องมาเชื่ออะไรครูนักไปทำซะสิ่งที่สอนยี่สิบเอ็ดวันขอฟรีกับเพื่อนค่ะคุณต้องทำยี่สิบเอ็ดวันทุกยี่สิบเอ็ดวันนี่คือคำประกาศสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณ ถ้าคุณไม่ทำแล้วแต่ เอาที่เบิกบานบางคนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดยังไม่เปลี่ยนแปลงชีวิตเลยรู้มาก่อนครูอีกทำไมคะทำทำหยุดหยุดผีเข้าผีออก ghost in ghost out เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายคุ้มดีคุ้มบ้ารอชาติหน้าตอนบ่ายๆยังไม่เปลี่ยนเลยลูกตายไปเกิดใหม่ยังทุกข์ทรมานเลยลูกวัฏสงสารเวียนวนไป โทนี่โรบินบุคคลระดับโลกบอกว่า ดวงจิตมนุษย์ ไม่เคยตายดวงจิตมนุษย์นะคะแค่เปลี่ยนร่างกายสังขาร มนุษย์ถูกปลูกฝังความเชื่อมานับล้านล้านปีคนระดับโลกยังพูดเลยแล้วเราเป็นใครล่ะลูกไปซื้อหนังสือระดับโลกมาอ่านครูสิตาเป็นคนที่เป็นคนฉลาดค่ะก๊อปปี้คนเก่งค่ะคนเก่งเขาพูดอะไรไม่ต้องเถียงค่ะเสียเวลา ไม่ไม่เคยหาวิถีทางเองค่ะก๊อปปี้เลยคนที่ทำอะไรสำเร็จ แต่สิ่งที่ครูทำค่ะคนนี้ทำสำเร็จออนไลน์กี่ปีห้าปีไอดอลครูสำเร็จออนไลน์ห้าปีสามปีสองปีครูสิตาก๊อปเลยแล้วบอกตัวเองว่ากูทำได้และเร็วกว่านั้น เพราะกูเจอทางลัดกูเจอกฎจักรวาลนี่คือการเปลี่ยนแปลงชีวิตครูค่ะเรามีหน้าที่ทุบสถิติครูคนที่ดูคลิปนี้ทุกคนทุบสถิติครูค่ะหนึ่งเดือนประสบความสำเร็จร้อยล้านเท่าเอาแม่งสามร้อยล้านเท่าเลย อย่าเกรงใจครูบาอาจารย์ค่ะ ครูไม่รู้คนอื่นยังไงแต่ครูสิตาเชิญแซงหน้าเลย ยินดีจงเอาคำสอนครูไปเป็นบันไดสู่ทางลัดของเรา และสำหรับใครที่เรียนฟรีกับครูไม่ได้ผลกรุณาอย่าลงคอร์สแคมป์สัมมนานะคะมันเสียเวลาครูค่ะ ครูไม่อยากได้เงินเราเลยค่ะเพราะชีวิตครูเหลือเฟือแล้วค่ะแต่การได้เงินหรือการจ่ายเงินของเรามันจะทำให้เราโคตรเปลี่ยนชีวิต เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่นะคะการจ่ายเงินของเราจะทำให้เราโคตรเปลี่ยนชีวิตค่ะถ้าเรียนฟรีกรุณาเอากำไรไปลงทุกคอร์สแคมป์ของครูสิตาค่ะเราจะยิ่งรวยขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้นค่ะเราจะยิ่งสำเร็จเร็วขึ้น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 ค่ะทำไมคะถ้าครูคือสนามแม่เหล็กของเราถ้าครูสามารถทำให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ถ้าครูสามารถทำให้เรานะคะมีชีวิตใหม่โดยไม่ต้องตายผ่านคลิปฟรีได้คลิปออนไลน์คลิปเสียเงินลดกว่านี้เยอะ และตอนนี้นะคะสำหรับการที่ครูเปิดคอร์สอยู่จะมีคอร์สมีแคมป์นะคะสร้างเศรษฐีตัวจริงนะคะไปลงซะนะคะ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะเหมาะสำหรับคนที่ปรารถนาแล้วจะเป็นเศรษฐีตัวจริงนะคะ สี่หมื่นห้าพัน บาทคนมีแกราคาให้ครูด้วย สี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะสำหรับคนที่จะเรียนคอร์สสร้างเศรษฐีตัวจริงนะคะซึ่งครูรับจำกัดที่นั่งมากค่ะไม่ได้ต้องการรับเยอะเลยเพราะต้องการ coaching ให้รวยคาตาไปเลยค่ะถ้ามาเรียนเพื่อลองวิชาไม่ต้องมาเรียนฟรีให้ได้ผลลัพธ์ก่อนโอเคป่ะและนะคะสำหรับใครที่อยากจะเรียนออนไลน์ตอนนี้มีคอร์สสอนพี่สอนน้องรวยนะคะด้วยออนไลน์นะคะใครที่ค้าขายออนไลน์อยากจะรวยง่ายๆครูสิตา ใช้เงินโปรโมทธุรกิจ ไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะแต่สามารถสร้างยอดธุรกิจไปทั่วโลกเลยถ้าคุณอยากเรียนทางลัดนะคะกับกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด add ไปที่ ไลน์ แอดโค้ช underscore สิตานะคะคอร์สพี่สอนน้องรวยวันนี้ราคานะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะส่วนคอร์สที่จะเปิดเร็วๆนี้นะคะราคาครูสิตาขึ้นทุกวันค่ะยิ่งเปิดคอร์สยิ่งแพงขึ้นยิ่งเปิดคอร์สยิ่งแพงขึ้นนะคะคอร์สพี่สอนน้องรวย ห้าพันเก้าร้อย นะคะและสำหรับใครที่เรียนคอร์สนี้ฟรีแล้วอยากได้ปาฏิหาริย์ในการเปลี่ยนแปลงชีวิต Miracle of Life อันน่าอัศจรรย์ใจค่ะลงคอร์สนี้ค่ะเจ็ดรหัสลับสู่ความรวยด้วยครูสิตาค่ะสอนวิธีคิดค่ะเชื่อยังไงให้รวย เชื่อยังไงให้รุ่งเรืองเชื่อยังไงใช้จิตวิญญาณด้านไหนถึงจะสำเร็จแบบ Infinity สอนวิธีคิด ให้รวยค่ะถ้าวิธีคิดคุณป่วยทำยังไงก็ไม่รวยค่ะดังนั้นเจ็ดรหัสลับสู่ความรวยนะคะวันนี้ราคาพิเศษนะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่ากันนะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่ากันไม่ลงไม่เป็นไรนะคะเป็นคอร์สออนไลน์ที่ถูกและคุ้มมากคอร์สนี้เจ็ดรหัสลับสู่ความรวยจริงๆต้องเปิดขั้นต่ำ สามหมื่น บาทนะคะเพราะวิชาที่ครูเตรียมสอนไม่ต่ำกว่า ห้าแสน ไม่ต่ำกว่า ห้าแสน ค่ะเพราะครูเปลี่ยนแปลงชีวิตแล้วสร้างมูลค่ามีเงินล้านตั้งแต่เดือนแรกครูไม่ใช่คนอื่นที่สอนเอาทฤษฎีคนอื่นมานั่งสอนมาเปิด วี ที อาร์ มาทำสไลด์สวยๆของมันอยู่ในหัวครูค่ะครูสามารถไลฟ์สดครูสามารถเจอหน้าเราภายในหนึ่งนาทีและครูสามารถคุยกับเราแล้วครูสามารถให้กุญแจในการเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้ทันทีค่ะเพราะครู โคตรเก่งเลยนี่คือราชินีแห่งกฎจักรวาลค่ะครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้เชื่อก็ลงค่ะไม่เชื่อก็แล้วแต่ราคาคอร์สขึ้นทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการค่ะ ไปแล้วค่ะหวังว่าพวกเราจะมีความสุขกับยี่สิบเอ็ดวันนะคะโปรแกรมจิตทะลุความรวยกับครูสิตาค่ะเรียนฟรีไม่ได้ผลไม่ต้องเจอกันนะจ๊ะมันเสียเวลาพี่ Love you เย้จบแล้วยี่สิบเอ็ดวันทุกยี่สิบเอ็ดวันนะ